วันนี้นะครับก็จะมา บอกเรื่อง หม้อน้ำนะครับที่ทำไปเมื่อวานนะครับผม เมื่อวานที่ทำหม้อน้ำไปเมื่อวานก็ สำเร็จดีนะครับFC ลูกค้านะครับ เขาก็ได้ ส่งวิดีโอมาให้นะครับ ว่ามันหายแล้วนะครับผม แล้วก็ส่งข้อความมาบอกนะครับ ว่ามันหายแล้ว ก็เดี๋ยวผมก็จะ มีวิดีโอให้ดูนะครับว่า อาการหายของเขาเป็นแบบไหนนะครับ ตอนแรกที่ทำไปตอนนั้นน่ะผมทำ ชุด วาล์วน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำนะครับให้สะอาดแล้วนะครับ แล้วก็ชุดหม้อน้ำสะอาดหมดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าบังเอิญว่ามันไม่หายนะครับ พอเขาบิดประมาณสัก 90 ถึง 100 บิดแค่แป๊บเดียวนะครับ น้ำหายหมดเลยนะครับ แล้วก็เครื่องจะร้อนนะครับ น้ำดันออกหมดเลยนะครับ จอดรถไว้เขาก็บอกว่ามันจะ กองอยู่ที่พื้นเป็นสีเขียวๆเต็มเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย ก็เลยเอามาแก้ใหม่นะครับ มาแก้ใหม่ เอามาแก้ใหม่ก็ไปปาดฝานะครับ ไปปาดฝาก็เจอ ไอ้ ที่ ฝาสูบนะครับ ตรงฝาสูบมันเป็นรอยที่มันเป็นรอยบุ๋มนะครับผม เป็นฝาสูบมันเป็นรอยบุ๋ม แล้วก็ไปปาดฝามาให้มันเรียบนะครับ ปรากฏว่ามัน หายนะครับผม ระบบน้ำดันก็หาย เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับที่ส่งมาให้ เป็นอะไรนะ เป็นข้อมูลดีๆนะครับสำหรับจะได้แชร์ให้ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่รถท่านใดที่ท่านเป็นอยู่นะครับสำหรับอาการน้ำดันนะครับ น่าจะมีสาเหตุเกิดมาจากอะไรบ้างนะครับผม ของผมก็บอกตามนั้นนะครับ ก็มี ถ้าหากว่าเราเช็คระบบ วาล์วน้ำปั๊มน้ำหม้อน้ำดีหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ฝาสูบนะครับผม แล้วก็ประเก็นฝาสูบนะครับสำคัญนะครับผม เวลาเรา รื้อนะครับรื้อฝาสูบออกมา อย่าใช้ประเก็นเดิมนะครับผมให้เปลี่ยนประเก็นใหม่ใส่ไปเลยนะครับ ประเก็นเดิมทิ้งไปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทากาวอะไรนะครับผม ของผมซื้อประเก็นมาเอาประเก็นแท้นะครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งล่างทั้งบนนะครับ แล้วก็ เอามาใส่ เนี่ยไม่ต้องทากาวใดๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ขันให้มันแน่นๆนะครับ เอาแน่นตึงมือนะครับ จนตัวแกนน็อตรู้สึกว่ามันโยกตามน็อตก็พอนะครับ ไม่ต้องบิดจนเกินนะเดี๋ยวแกนเสามันขาดนะครับเดี๋ยวเสาล็อกเสื้อสูบมันขาดนะครับ ก็เอาแค่โยกตามนิดนึงนะครับ แล้วก็หยุดนะครับผม4ตัวนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวรอชม วิดีโอต่อไปนะครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับขอขอบคุณ พี่น้องที่เข้ามารับชม คลิปนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้าหากว่าผมมีคลิปดีๆ อะไรแปลกๆเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้พี่ๆน้องๆดูนะครับ เพราะว่าของผมที่ทำอยู่ก็ไม่ได้ทำเฉพาะแค่ดิสเบรกหลังนะครับผมทำ หลายอย่างอยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังทำพวกเสียงดังไม่ได้นะครับไม่ได้รับทำพวกเสียงดังก็คือว่า ตอก ทำลูกปืนคอพวกนี้นะครับหยุดทำไปก่อนนะเพราะว่ามันเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวทะเลาะกับชาวบ้านเขานะครับผม เอาเป็นงานเงียบๆที่พอทำได้ ก็พอนะครับช่วงนี้มัน ช่วงแบบเศรษฐกิจไม่ค่อยดีจะย้ายไปที่ไหนก็ยังไม่แน่ใจนะครับผม ก็ฝากติดตามช่อง พีพี วิว ไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยว หากว่า วันไหนไม่ได้ทำงานก็จะถ่ายพวกท่องเที่ยวเที่ยวไปตรงนู้นตรงนี้นะครับ มาลงบ้างนะครับก็ฝากติดตาม ชมบ้างนะครับ กับช่องเล็กๆนะครับผมช่องยังไม่เติบโตเลยนะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ